สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Foxky JP กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาถามว่าของหายที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูประโยคยอดฮิตเลยนะคะ เราจะเริ่มจากรูปประโยคนี้เลยค่ะ เอาสถานที่นะคะ มาไว้หน้าคำช่วยนี้ แล้วตามด้วยของที่เราทำหายหรือทำลืมไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอ แล้วก็ verb 忘れました เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ อย่างคำศัพท์ที่เป็นสถานที่นะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะมักลืมของหรือทำหายไว้ที่บนขบวนรถไฟ ในภาษาญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่า เลชะ เลชะ แปลว่าบนขบวนรถไฟค่ะ ส่วนสถานีรถไฟนะคะ ก็จะใช้คำว่า เอคิ เอคิ แปลว่าสถานีรถไฟค่ะ ส่วนถ้าเราอยากจะบอกชื่อสถานีว่าเป็นสถานีไหนนะคะ เราก็เอาชื่อมาไว้ข้างหน้า เอคิ อย่างเช่นสถานีโตเกียวนะคะ เราก็เอาโตเกียวมาไว้ข้างหน้า เอคิ ค่ะ ก็จะเป็น โตเกียวเอกิ โตเกียวเอกิ แปลว่าสถานีโตเกียวค่ะ หรือว่าบางทีนะคะ เราอาจจะลืมของไว้ในห้องน้ำ คำว่าห้องน้ำภาษาญี่ปุ่นก็พูดทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยค่ะ คือคำว่า toilet ซึ่งคนญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า toilet toilet แปลว่าห้องน้ำนะคะ บางคนก็อาจจะลืมไว้ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ อันนี้เราก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปได้เลยค่ะ แต่คนญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็น เดปาโต เดปาโต นะคะ หรือจะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารในภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่า restaurant restaurant หรือมาจากคำว่า restaurant นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับของที่มักจะหายกันบ้างนะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยค่ะ กระเป๋าตังค์ ภาษาญี่ปุ่นก็คือ ไซฟุ ไซฟุ แปลว่ากระเป๋าตังค์นะคะ หรือจะเป็นการ์ด ถ้าเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า กาโด กาโด แปลว่าการ์ดค่ะ หรือบางทีเราอาจจะทำกุญแจหาย คำว่ากุญแจภาษาญี่ปุ่นก็คือ ไค ไค นะคะ หรือบางคนอาจจะนาฬิกาหายนะคะ นาฬิกาในภาษาญี่ปุ่นคือ โทเค โทเค แปลว่านาฬิกาค่ะ หรือบางคนนี่ลืมกระเป๋าสะพายเลยนะคะ กระเป๋าแบบใบใหญ่เลยก็จะเรียกว่า คาบัง คาบัง แปลว่ากระเป๋าค่ะ หรือบางคนนะคะอาจจะลืมกระเป๋าเดินทางนะคะ ที่เป็นล้อลากนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า แครีบัคุ แครีบัคุ แปลว่ากระเป๋าเดินทางแบบที่มีล้อลากนะคะ หรือบางทีเราอาจจะลืมพาสปอร์ตนะคะ หรือทำหาย คำว่าพาสปอร์ตเนี่ยก็ทับศัพท์ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยจะออกเสียงว่า พาสปอร์โต พาสปอร์โต แปลว่าพาสปอร์ตค่ะ หรือบางทีอาจจะเป็นสมาร์ทโฟน โทรศัพท์หายไปนะคะ คนญี่ปุ่นก็ทับศัพท์เหมือนกันค่ะ แต่จะออกเสียงแปลกสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าสมาโฮสมาโฮแปลว่าสมาร์ทโฟนค่ะ แต่ถ้าเป็นมือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาจะเรียกว่า เคไตเดงวะ เคไตเดงวะ แปลว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ ทีเนี้ยเราก็มาแต่งประโยคกันเลย เริ่มจากประโยคแรกเลยนะคะレストランにパスポートを忘れましたอีกรอบนะคะレストランにパスポートを忘れましたแปลว่า ลืม หรือทำพาสปอร์ตหายที่ร้านอาหารค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ東京駅に財布を忘れましたอีกรอบนะคะ東京駅に財布を忘れましたแปลว่า ลืมกระเป๋าสตางค์หรือทำหายไว้ที่สถานีโตเกียวค่ะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ เอาสถานที่ที่เราลืมหรือทำหาย ตามด้วยคำช่วยนี้ แล้วก็ตามด้วยของที่เราทำหาย แล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอ บวกกับ verb 忘れましたค่ะ